AOMDEE นะครับ หน้าเข้าสู่ระบบนะครับสำหรับผู้ใช้เดิมนะครับ ให้กรอกอีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยครับ สำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะครับ ก็ให้กรอกอีเมลนะครับ ที่เคยสมัครเอาไว้นะครับ กดยืนยัน แล้วก็จะได้รับรหัสผ่าน 4 หลักเข้ามาทางอีเมลนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้รีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ กรอกรหัสผ่านใหม่ แล้วก็กรอกรหัสผ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำการยืนยันครับ สำหรับวิธีการสมัครสมาชิกนะครับ กรอกอีเมล รหัสผ่าน แล้วก็รหัสผ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกดสมัครการใช้งานนะครับ ก็จะให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับ เมื่อยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้ใส่โปรไฟล์นะครับ ก็จะมีให้กรอกชื่อ กรอกนามสกุล กรอกผู้ชื่อใช้งานนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะครับ ในหน้าแรกของเรานะครับ ก็จะมี การแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ การแจ้งเตือนก็สามารถ ดูกิจกรรมนะครับ แล้วก็ล้างได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็น Help นะครับ หรือว่าคู่มือนะครับ ก็จะมี วิธีแก้ไขชื่อหมวดหมู่นะครับ วิธีลบหมวดหมู่ครับ วิธีเปลี่ยนไอคอนหมวดหมู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็น วิธีการเพิ่มรายการนะครับ กดเพิ่มรายการนะครับ เลือกระบุวันที่และเวลานะครับ เลือกหมวดหมู่นะครับ ผมจะเลือกเป็นอาหารนะครับ เป็นรายจ่ายนะครับ แล้วก็จำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ130 บาทนะครับ ทีนี้นะครับ รายการที่เราเพิ่มเอาไว้นะครับ ก็จะมาโผล่ที่หน้ารายการนะครับในวันนี้ ครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการผูกบัตรเครดิตนะครับ ให้เรากด เพิ่มบัตรนะครับ กรอกหมายเลขกรอกวันที่เลขหลังบัตรนะครับ แล้วก็ชื่อครับ กดยืนยัน ก็จะได้รับรหัส OTP นะครับ เมื่อทำการยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็ กดตกลงครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการออกเงินตามเป้าหมายนะครับ ให้ กดที่เพิ่มเป้าหมายนะครับ กรอกชื่อกรอกเป้าหมายนะครับ เวลาเริ่มต้น วันสิ้นสุดนะครับ กดบันทึกครับ ก็จะมี รายการที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ Setting ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะครับ มีเปลี่ยนภาษาครับ เปลี่ยนสกุลเงินเป็นเยนนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ ก็จะสามารถกำหนดรหัสผ่าน PIN ใหม่ได้ครับ เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ รหัสผ่านก็จะเปิดนะครับ แล้วก็มีใช้งาน Face ID ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิป Tutorial ของแอป AOMDEE นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ